สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาวกกอกนะคะ ไปดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ เขาทำอะไรกันนี่ ดูคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ ตามไปดูนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ทำไมเยอะแยะอย่างนี้นะคะ อุ๊ย เป็นอีหยังเนาะค่ะ เป็นอีหยังคะ
ไม่ได้เป็นไรครับ ถ่ายรูปครับ
อ๋อ ไม่ได้เป็นไร คิดว่าเป็นอะไรเนาะ ไปดูกันค่ะ ไปดูกันค่ะ โอ้ย ไปไหนกันเนาะ ทำไมหลายแท้ โอ้ย แม่ดาไม่ทันเลย แม่ดามาไม่ทันเลยนะคะ ไปกันซะแล้ว ค่ะ แม่ดามาช้าไปเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เขาไม่ได้เป็นอะไรก็ดีแล้วนะคะ คือเด็กๆ วัยรุ่นกันนะคะ
บรรทุกรถที่เสียนะครับ
รถคันไหนที่เสียก็จะเอาขึ้นรถใหญ่ไปนะคะ
ก็ประมาณ
แม่ดาก็ตกใจหมดเนาะ เห็นคนเยอะเนาะ แล้วก็มีรถอยู่ มีมอเตอร์ไซค์อยู่บนรถ คิดว่าเกิดอะไรขึ้น คิดว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะ แม่ดาก็เลยรีบวิ่งมาถามนะคะ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร รถเขาเสีย แต่คนไม่ได้เป็นอะไรเนาะ ก็เลยเอาขึ้นรถใหญ่ไปซ่อม แม่ดาก็ตกใจหมดเลย นี่นะคะ ต่างคนก็ต่างวิ่งมาดูกันเนาะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้น นี่นะคะ ฝนตกก็พอเย็นๆ ค่ะ ไม่ตกหนักนะคะ ตกพอหายร้อนนะคะ นี่บ้านนายโพธินะคะ หลังสวยๆ งามๆ เลยนะคะ มีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ บ้านของนายโพธินะคะ บ้านของเต่าทองก็สวยค่ะ
โอ้โหใครครับตอนนี้แมงยึดร้านแล้วนะครับ ตอนนี้แมงยึดร้านเต่าทองนะครับ
แมงกับแมงแมงกับแมงมารวมกันบอกคะ
ครับผม
นี่แมงกับแมงมารวมกันอยู่ที่นี่นะคะ
ยึดร้านแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้โห
เป็นติ๊กกดานแล้ว
ใส่เสื้อสัญลักษณ์ด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อนี่นะน่ารักรูปหล่อด้วยนะคะ
เอาเข้าบ้านกันครับ ห้ามเข้าครับห้ามเข้า
โอ้ห้ามเข้าค่ะ
ห้ามเข้าแล้ว
สวัสดีนะคะ
ครับผมไม่เข้าถ่ายอะไรกันเนี่ย อีกแล้ว
แม่ดาไปดูก่อนนะคะ ว่าเขาลุมอะไรอีกแล้วนะคะ วัน
ครับผม
เข้าไปดูช่องแมงกะบี้แล้วเสียงคิดว่าเป็นช่องของเด็กเดอร์
ใช่ครับ
เสียงเหมือนกันเลย
เพราะเสียงผมกับพี่เจเนี่ยเหมือนกันนะครับ
อ๋อก็แม่ดาก็บอกโอ้นี่นี่นี่ช่องเด็กเดอร์นะช่องเด็กเดอร์นะเขาบอกว่าไม่ใช่ช่องแมงกะบี้
แดกเดอร์ แมงกะบี้ครับ เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลย
ขนาดตัวจริงเราเคยคุยแล้ว ยังเหมือนกันเลยครับ
ค่ะ แต่
แยกกันแทบไม่ออก
เหรอคะ
ใช่ครับ
คิดถึงเหมือนกันนะเห็นข่าวว่าแมงดักเดอร์จะมากกอกไม่เห็นสักที
มาเมื่อวาน
อ๋อแม่ดาไม่เห็นเลยแม่ดา
สวัสดีทั้ง 1,960 ท่านนะครับนะฮะนี่ครับ โอเคนะ
อะไรจะถึงขนาดนั้นพูดไป
นี่ก็น่ารักนะคะ
มันเหมือนนะ
ก็อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเนาะเห็นกันก็
ใช่ครับผม นะฮะ
ถ้าไม่อยู่ก็คิดถึงนะคะ
ใช่แล้วนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ฮะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะค่ะ
แล้วเจอไหมลุงพลเมื่อเช้าเนี่ยครับ
เจอแล้วค่ะ
ได้ผูกแขนไหมครับ
ได้ผูกค่ะ
โอ้ดีมากเลยครับ
มาทีหลั งแล้วก็ผูกทีหลังค่ะ
มาทีหลังแล้วผูกทีหลังอ่ะก็ยังดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าจะทำรั้วเนาะ
ค่ะ
ลองถ่ายไปดูที่ตรงรั้วที่ครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะฝากช่อง
ครับครับผม
ให้แม่ดาหน่อย
อ่ะได้เลยครับนะครับก็ตอนนี้แมงกะบี้ฟิล์มนะครับ ก็ชื่อช่องอะไรครับ
ช่องแม่ดากกอก
แม่ดาวกกอกนะครับ แม่ดาวกกอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยอด sub ก็เท่าไหร่ละ
ยอด sub 2,000 กว่า
อ่ะ2,000 กว่าแล้วนะเอาดันต่อให้ถึง
ค่ะ
3,000เนาะ
ค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับอ่ะถ่ายต่อเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
คิดถึงเด็กเด้อเหมือนกัน
ครับผม
เพราะว่าเขาใจดีมาก ขอบคุณนะคะนี่นะคะช่องที่ใหญ่ๆเขาก็ใจดีหมดแหละค่ะพอเราขอความช่วยเหลือนะคะเขาก็
ช่วยกันดันครับ
ช่วยเหลือ
ไม่ค่ะไม่มี
ช่วยกันดันครับ
เต็มที่นะคะ
การเรียกคืนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนๆเนาะ
สำหรับคุณเซเว่นนะคะ ที่มีเม้นมาบอกว่าหวังว่าผู้ใหญ่ใจดีจะไม่เอารั้วคืนไม่มีการทวงคืนใดๆทั้งสิ้นนะคะ
นี่นะคะคือ ทำรั้วนะคะ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ไม่ได้หวังผลประโยชน์หรือว่าไม่ได้ เขาเรียกว่า คือไม่ได้คาดหวังอะไรกับสิ่งที่ให้ไปนะคะ ไม่
ทำแล้วทำเลย
ค่ะ ให้แล้วให้เลยคือ
ให้แล้วให้เลย
ทำบุญปิดทองหลังพระไม่ออกสื่อแล้วก็จะไม่เปิดเผยตัวด้วยนะคะ
ให้แล้วเอาคืนไม่ได้หรอกมันเป็นสมบัติของลุงไปแล้ว ยังนู่นมีของกินมาอีก คิดไปเลยครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ นี่ค่ะคือตั้งเสารั้วแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะอ๋อเสามาหมดแล้วบอกคะเสา
ยังค่ะ ของยังเหลืออีกสามรถ
ยังเหลืออีกสามรถ
มันมาทีเดียวไม่ได้ มันเยอะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องรอของ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าของมันก็มาส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ทำไป
นะคะ
ก็น่าจะเสร็จเร็วเนาะ
ถ้าเป็นรั้วแบบนี้นะเสร็จเร็ว เพราะว่าถ้าตั้งเสาได้เราก็เอามาสวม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 ไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องก่อแบบเหมือนบล็อกของเหมือนลุงเสือทำน่ะ
เร็ว
มันใช้เวลานาน
ค่ะ ช้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
สั่งข้าวสั่งน้ำได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาไหมคะ